สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anime Maou จากเรื่องอัคคีพิฆาตสวรรค์
ณ ส่วนลึกภายในหุบเขาสามหมื่นลี้ ราชันสัตว์อสูรทั้งสิบแปดตนต่างก็เคลื่อนไหวด้วยความเร็วอันน่าตกตะลึง ทุกที่ที่พวกมันข้ามผ่าน เหล่าสัตว์อสูรน้อยใหญ่ในบริเวณนั้นต่างก็ต้องหมอบกราบลงกับพื้นเพราะความหวาดกลัวตามสัญชาตญาณ จิ้งจอกน้อยตัวหนึ่งกำลังยืนอยู่บนไหล่ของหมียักษ์ที่มีขนสีแดงหนา ตลอดเวลาที่ผ่านมา มันก็เอาแต่กู่ร้องเพื่อกระตุ้นให้กลุ่มราชันสัตว์อสูรเคลื่อนที่เร็วขึ้น หลังจากที่เดินทางด้วยความเร่งรีบอยู่หลายวัน ในที่สุดพวกมันก็มองเห็นยอดเขาเทพธิดาเสียที เมื่อกลุ่มของพวกมันเดินทางมาถึง ราชันสัตว์อสูรอีกสิบเจ็ดตัวที่เหลือต่างก็ไม่กล้าที่จะย่างกรายเข้าไปและทำได้เพียงรออยู่ที่ด้านล่างเท่านั้น อีกด้านหนึ่งราชันโลหิตแดงกับจิ้งจอกน้อยก็รีบทะยานขึ้นไปบนหน้าผา ไม่นานนักพวกมันก็มาถึงยอดเขาจนได้ เสี่ยวเฟยรีบกระโดดลงจากไหล่ของเจ้าแดงน้อย จากนั้นนางก็วิ่งตรงไปยังราชวังตรงหน้าด้วยสี่เท้าน้อยๆของนาง ท่าทีที่รีบร้อนของจิ้งจอกน้อยในตอนนี้ช่างดูน่ารักน่าชังยิ่งนัก แต่ก่อนที่จิ้งจอกน้อยจะทันได้เข้าไปในวัง ร่างเงาอันงดงามของหญิงสาวผู้หนึ่งก็เดินสวนออกมาพร้อมกับกล่าวด้วยท่าทีสงสัย เสี่ยวเฟยเกิดอะไรขึ้นหรือ โดยไม่รอช้าจิ้งจอกน้อยรีบกระโดดเข้าสู่อ้อมอกของผู้เป็นมารดาพร้อมกับร้องออกมาไม่หยุดในเวลานี้ใบหน้าน้อยๆของนางกำลังเต็มไปด้วยความกังวล ดวงตาที่ดูคล้ายกับอัญมณีเริ่มมีน้ำตาไหลออกมาซึ่งทำให้นางดูน่าสงสารจับใจ เจียงอี้เข้าไปในพื้นที่ต้องห้ามจอมเวท หลังจากที่พูดคุยกันอยู่ชั่วครู่จักรพรรดินีอสูรและราชันโลหิตแดงก็เข้าใจถึงเรื่องที่เกิดขึ้น แต่ทันใดนั้นใบหน้าของนางแปรเปลี่ยนไปพร้อมกับส่ายศีรษะด้วยความจนใจ เสี่ยวเฟยไม่ใช่ว่าแม่ไม่อยากจะช่วยเขา แต่แม่ทำไม่ได้ เมื่อได้ยินคำตอบของผู้เป็นมารดา สีหน้าของจิ้งจอกน้อยก็สลดลงทันที ในขณะเดียวกันราชันโลหิตแดงที่ยืนอยู่ห่างออกไปก็เอ่ยถามด้วยความสงสัย องค์จักรพรรดินี พื้นที่ต้องห้ามจอมเวทแห่งนั้นน่าเหลือเชื่อมากเลยหรือขอรับ แม้แต่ตัวตนอันยิ่งใหญ่เช่นท่านก็ไม่อาจที่จะย่างกรายเข้าไปได้ จะว่าแบบนั้นก็ได้ จอมเวทผู้นั้นเป็นอัจฉริยะที่เกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์อันสูงส่ง จักรพรรดินีสัตว์อสูรยื่นมือออกมาและลูบไปที่หัวของจิ้งจอกน้อยด้วยความอ่อนโยนเพื่อที่จะทำให้นางบรรเทาความกังวลลง หลังจากที่เงียบไปชั่วครู่นางก็อธิบายต่อความจริงแล้วด้วยพลังของข้า หากจะเข้าไปก็ใช่ว่าจะทำไม่ได้ แต่ที่สิ่งที่น่ารำคาญก็คือจอมเวทผู้นั้นได้สร้างอาคมที่ทรงพลังเอาไว้ต่างหาก หากว่ายอดฝีมือที่อยู่เหนือกว่าขอบเขตจินกังขั้นที่ห้าบุกเข้าไปที่นั่น มันจะทำการระเบิดตัวเองทันที จอมเวทผู้นั้นได้บรรลุขอบเขตเทียนจุนก่อนที่เขาจะสิ้นชีพไป ถึงอย่างนั้นศาสตร์เวทและอาคมที่เขาเหลือทิ้งไว้ก็ยังไม่ใช่อะไรที่จะประมาทได้ ในขณะเดียวกัน หากว่านักสู้ที่อยู่ต่ำกว่าขอบเขตจินกังขั้นที่ห้าฝืนเข้าไปในที่แห่งนั้น พวกเขาจะต้องตายอย่างไม่ต้องสงสัย แดงน้อยแม้แต่ตัวเจ้าถี่เป็นราชันสัตว์อสูรเองก็ไม่มีทางรอดกลับมาเช่นกัน ดังนั้นคงไม่มีใครสามารถช่วยเขาได้แล้ว ดวงตาของจิ้งจอกน้อยเสี่ยวเฟยในเวลานี้เผยให้เห็นความสิ้นหวังอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน หากแม้กระทั่งมารดาของนางยังไม่สามารถช่วยเหลือเจียงอี้ได้ แล้วในทวีปเทียนชิงแห่งนี้จะยังมีใครที่จะช่วยเขาได้อีก ราชันโลหิตแดงส่ายหัวพลางถอนหายใจอย่างเงียบๆแต่ในขณะเดียวกันจู่ๆจักรพรรดินีสัตว์อสูรก็ยิ้มออกมาและกล่าวเสี่ยวเฟยอย่าเพิ่งท้อแท้ไป ในประวัติศาสตร์อาจจะไม่มีใครสามารถกลับออกมาจากที่แห่งนั้นได้ แต่นั่นก็ไม่ได้หมายความว่าเจียงอี้จะทำไม่ได้ องค์จักรพรรดินีทรงเชื่อมั่นในตัวเด็กคนนั้นขนาดนี้เลยหรือ ในขณะที่ดวงตาของจิ้งจอกน้อยส่องประกายความหวัง ภายในใจของราชันโลหิตแดงก็บังเกิดความแตกตื่นและเหลือเชื่อ จากนั้นมันก็เอ่ยถาม องค์จักรพรรดินี ท่านมองเห็นความพิเศษบางอย่างในตัวเด็กหนุ่มคนนั้นใช่ไหมขอรับ นางพยักหน้าและกล่าว เด็กคนนั้นแตกต่างจากคนอื่นตันเทียนของเขาแปลกประหลาดและสามารถบ่มเพาะพลังได้อย่างรวดเร็วทั้งที่มีอายุเพียงแค่นี้ เขาสามารถเข้าใจได้แม้กระทั่งรูปแบบเต๋า ข้ามีความสงสัยว่าศาสตร์บ่มเพาะของเขาอาจจะไม่ใช่สิ่งที่มาจากทวีปแห่งนี้ มารดาของเขานั้นมีภูมิหลังที่ลึกลับไม่ธรรมดาและมีความเป็นไปได้ว่าเขาจะสืบทอดบางอย่างมาจากนาง ในสายตาข้าเด็กคนนั้นคือความเป็นไปได้อันไม่รู้จบ ถ้าคิดว่าเขาอาจจะสามารถสร้างปาฏิหาริย์และออกมาจากพื้นที่ต้องห้ามได้ แต่ถ้าหากว่าเขาทำไม่ได้ มันก็หมายความว่าข้ามองค์คนผิดไปและข้าจำต้องพาเสี่ยวเฟยออกเดินทางไปด้วยกันในอีกสามปีหลังจากนี้ ทันใดนั้นเอง ความวิตกกังวลอันหาได้ยากยิ่งก็ปรากฏอยู่ในดวงตาของราชันสัตว์อสูรผู้ยิ่งใหญ่ องค์จักรพรรดินีท่านไม่สามารถพาพวกเราไปด้วยได้จริงๆหรือ พวกเราทุกตนพร้อมที่จะเสี่ยงชีวิตเพื่อปกป้ององค์หญิงน้อย แม้ว่าพลังของพวกเราจะต้อยต่ำนักแต่หากว่าถึงช่วงเวลาสำคัญพวกเราก็ยังสามารถพาองค์หญิงหลบหนีไปได้ ทำเช่นนั้นไม่ได้ จักรพรรดินีสัตว์อสูรส่ายหัวและกล่าวด้วยน้ำเสียงอันเรียบเฉย ศัตรูของข้านั้นทรงพลังเกินไป ด้วยพลังของเจ้า เจ้าไม่สามารถทนได้แม้กระทั่งฝ่ามือเดียวของเขา พอเท่านี้แหละ เมื่อเห็นว่าจิ้งจอกน้อยและราชันโลหิตแดงกำลังจะเอ่ยอะไรบางอย่างออกมา จักรพรรดินีสัตว์อสูรก็ชิงพูดขึ้นมาก่อน ไม่ต้องพูดอะไรอีกแล้วเสี่ยวเฟยเจ้าไม่ควรที่จะออกไปไหนในช่วงนี้ หากว่าเจียงอี้กลับออกมาได้ เจ้าค่อยไปเล่นกับเขาแต่ถ้าไม่ก็แสดงว่ามันคือชะตากรรมที่เขาต้องแบกรับ เอาล่ะข้าจะกลับเข้าสู่การบำเพ็ญแล้ว แดงน้อยดูแลนางด้วย เมื่อกล่าวจบนางก็ส่งเสี่ยวเฟยให้กับราชันโลหิตแดง หลังจากนั้นร่างของนางก็หายวับไปทันที ไม่ได้รับข่าวจากจักรพรรดินีสัตว์อสูรเลยหรือนะ ที่ซ่อนลับภายในเมืองเล็กๆซึ่งอยู่ทางตอนเหนือของอาณาจักรต้าเซี่ย เฉียนว่านก้วนและจ้านอู่ซวงกำลังพูดคุยกับเหล่าผู้ใต้บังคับบัญชาด้วยสีหน้าเคร่งเครียด จิ้งจอกน้อยกลับไปยังหุบเขาสามหมื่นลี้เป็นเวลานานพอสมควรแล้ว แต่กลับไม่ได้ส่งข่าวคราวอะไรกลับมาเลยแม้แต่น้อย มันอาจจะตีความได้ว่าจักรพรรดินีสัตว์อสูรจะไม่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในครั้งนี้ ส่งคนออกไปสอบถามจิ้งจอกน้อยให้แน่ชัด เฉียนว่านก้วนและจ้านอู่ซวงเห็นพ้องกันและทำการส่งกลุ่มผู้เชี่ยวชาญขอบเขตเสินโหยวออกไปตามหาจิ้งจอกน้อยเพื่อที่จะยืนยันคำตอบที่แน่นอน หากว่าปราศจากข่าวคราวใดๆพวกเขาก็ทั้งก็รู้สึกละอายใจเกินกว่าที่จะกลับไปพบหน้าซูรั่วเสวียและเจียงเสี่ยวหนูที่เมืองเซี่ยยี่ การที่เจียงอี้เดินทางเข้าไปในพื้นที่ต้องห้ามจอมเวทก็มีสืบเนื่องมาจากพวกเขาทั้งสองตระกูล ในขณะเดียวกันอาณาจักรต้าเซี่ยก็กำลังอยู่ในสถานการณ์ล่อแหลมอย่างมาก หากว่าปราศจากเขามันก็พร้อมที่จะพังทลายได้ทุกเมื่อ รายงาน สองวันต่อมาหน่วยสอดแนมก็นำข่าวกลับมาให้พวกเขา ราชันโลหิตแดงได้ถ่ายทอดถ้อยคำของจักรพรรดินีสัตว์อสูรเกี่ยวกับเรื่องที่ไม่มีใครสามารถช่วยเหลือเจียงอี้ได้ ยอดฝีมือที่แข็งแกร่งกว่าขอบเขตจินกังขั้นที่ห้าไม่อาจย่างกรายเข้าไปในนั้นได้ มิฉะนั้นกลไกระเบิดที่ถูกตั้งไว้ก็จะทำงานทันที แต่ถึงอย่างนั้นราชันโลหิตแห่งก็ยังถ่ายทอดข้อความที่ทำให้พวกเขารู้สึกมีความหวังขึ้นมาบ้าง จักรพรรดินีสัตว์อสูรกล่าวว่าเจียงอี้อาจจะช่วยเหลือตัวเองและกลายเป็นบุคคลแรกที่หลบหนีออกมาจากพื้นที่ต้องห้ามจอมเวทได้สำเร็จแม้ว่าความจริงจะฟังดูโหดร้าย แต่จ้านอู่ซวงก็ยังตัดสินใจที่จะแจ้งเรื่องนี้ให้กับซูรั่วเสวี่ยทราบพวกเขาทั้งสองถึงขั้นเดินทางไปยังเมืองเซี่ยยี่อย่างเงียบเชียบเพื่อทำการขออภัยนางด้วยตัวเองเมื่อได้รับรู้ข่าวร้ายที่เกิดขึ้น ซูรั่วเสวี่ยก็กังวลจนแทบจะนอนไม่หลับแต่สุดท้ายเพราะกิจของบ้านเมืองที่กำลังวุ่นวายจึงทำให้นางต้องทำงานอย่างหนักและหลับไปเพราะความเหนื่อยล้าถึงขีดสุดในช่วงเวลาไม่กี่วันที่ผ่านมา ซูรั่วเสวี่ยสูญเสียน้ำหนักไปถึงสี่กิโลกรัมและยังมีใบหน้าที่ดูซีเซียวอยู่ตลอดเวลาแต่เมื่อต้องพบปะผู้คนนางก็สามารถแสร้งทำเป็นสงบเพื่อกลบเกลื่อนความเศร้าภายในใจได้ทันที มีเพียงคนสนิทไม่กี่คนเท่านั้นที่รู้ว่าแท้จริงแล้วนางกำลังทุกข์ทรมานมากขนาดไหนโชคดีนักที่ซูรั่วเสวี่ยเป็นผู้ชาญฉลาดและได้จัดเตรียมทุกอย่างไว้ตั้งแต่เนิ่นๆแล้ว นางสั่งให้คนสร้างหน้ากากของเจียงอี้ขึ้นมาแล้วก็ให้ใครบางคนปลอมตัวเป็นเขา จากนั้นก็ให้คนผู้นั้นไปปรากฏตัวในเมืองเป็นครั้งคราวเพื่อทำให้ประชาชนและเหล่าทหารสงบลงพร้อมกับขจัดข้อสงสัยทั้งหมดที่เกี่ยวกับเขา อาณาจักรเทียนเซเวียนค้นพบในเวลาต่อมาว่าหยุนเฟยและน้องชายของนางไม่ใช่ผู้สั่งการที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ พวกเขากำลังสงสัยว่าผู้ที่ลงมือลอบสังหารหยุนลู่อาจจะเป็นคนของอาณาจักรอื่น และแน่นอน ผู้ต้องสงสัยคนสำคัญย่อมหนีไม่พ้นเจียงอี้ เพราะเขาคือผู้ที่เกือบจะสังหารองค์ชายหยุนลู่ในตอนที่อยู่ในท้องพระโรงของราชวังหลวงแห่งอาณาจักรต้าเซี่ย แต่ถึงอย่างนั้นการเตรียมการของซูรัวเสวียก็ทำให้ฝ่ายนั้นขจัดข้อสงสัยเกี่ยวกับเจียงอี้ไปได้ชั่วคราว เพราะอย่างไรเสีย แม้กระทั่งความเร็วสูงสุดของยอดฝีมือขอบเขตจินกังก็ยังไม่สามารถเดินทางจากป่าอเวจีเพื่อกลับมายังเมืองซี่ยี่ได้ภายในวันเดียว แน่นอนว่าสิ่งนี้จะช่วยยืดเวลาออกไปได้เพียงชั่วคราวเท่านั้น หากเจียงอี้ยังไม่กลับมาในเร็ววัน อีกไม่นานก็จะต้องมีผู้จับพิรุธได้ จากนั้นอาณาจักรเทียนเซเวียนก็จะปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดได้ทันทีและอาณาจักรต้าเซี่ยก็ไม่อาจที่จะหลีกเลี่ยงสงครามได้อีกต่อไป
ขอบคุณที่เข้ามารับชม อย่าลืมติดตามชมในตอนหน้านะคะ